สวัสดีวันศุกร์นะครับค่ำๆวันศุกร์จากบ้าน CuestHouse ครับ พี่แต้มบุญนะครับ ปลาทู นี่ จิ๋วจี๊ดของเรานะครับภูผา แม่ติ่มซำนะครับ แล้วก็เห็นในเงาตะพุ่มตะพุ่มเล็กๆนั่นคือโจรี่ ดูไกลๆเหมือนตัวลิมเมอร์เลยฮะ ยังคงเหมือนลิมเมอร์สำหรับเราอยู่ โจลี่นะครับ แล้วก็เบลล่านะครับ นี่แต่ละตัวกินรอบค่ำกันไปแล้วนะครับ อันนี้ที่กินนี่คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้กินข้าวเย็นนะเขากินข้าวเย็นไปแล้วนะครับ เมื่อเย็นนี่ได้กินเป็นอาหารเปียกไปนะครับ อันนี้เป็นรอบมื้อค่ำเนาะ ช่วงรอบตีซีแมวนะครับ ให้แมวแบบเดินเข้ามาหาเราใกล้ๆฮะ เมื่อกี้กินกันเสร็จแล้วก็เดินออกไปฮะ กินกันเรียบร้อย นะครับ แต่ละตัวปลาทูเบลล่าสบายดีนะครับเบลล่าเมื่อกี้มีอ้วกอยู่หน่อยนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่ารีบกินหรือเปล่า กินกินกินไปแล้วก็กินแล้วก็อ้วกออกมา ส่วนปลาทูนี่แข็งแรงดีครับคึกคักโจลี่สบายดีครับ พี่แต้มบุญเมียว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 แต้มบุญก็สบายดีนะครับ แล้วก็ ยังเป็นคงเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมนะครับภูผา สร้างโมเมนตัมใหม่ให้ในบ้านอย่างที่บอกครับ ชวนพี่ๆเล่นไปเรื่อยครับ แต่พี่ๆเล่นด้วยบ้างไม่เล่นด้วยบ้างนะ ก็เอ็นดูนางอยู่ ครับ โอ้ เสียงนกเลยนะนกกระเจ้าแววแมวกลัวไปเลย แมวตกใจ เสียงนกอะไร คือภาพภาพ อ่ะโอเค ตรงนั้นนะครับแทมมี่นะครับ วิ่งตามไปดูแมวหลังบ้านนั่นฮะ คงได้ยินเสียงแมวตัวดำนั่นนะครับ แทมมี่ แม่ติ่มซำ โอเค ก็ ปล่อยน้องนะครับก็ทั้งคืนครับปกติ แต่แมวส่วนใหญ่ตอนนี้เนื่องจากถ้าไม่มีช่วงไม่มีแมวรายวันมานี่ก็จะอยู่ข้างนอกกันแทบจะ24 ชั่วโมงอยู่ละ ก็จะมีช่วงเช้าๆเนาะที่ พี่เลี้ยงมาเอาอาหารให้รอบเช้านะครับ ก็จะ บางตัวก็เอาเข้ากรงนะครับ บางตัวก็วางกับวางให้กินออกมากินอิสระเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีพี่กวักทองกวักทองนี่ยังอยู่ในกรงนะฮะ เพราะว่า ให้ดูกวักทอง กวักทองเนี่ยโอ้วิ่งกันตกใจฮะ ผมนี่เวลาขยับตัวทีนี่ต้องค่อยช้าๆฮะ แมวนี่ตกใจกันเป็นแถววิ่งหนีเข้ากรงกันอีกแล้ว นี่ แต้มบุญนี่ตกใจนี่วิ่งเข้ากรงตลอด โอเค กวักทอง กวักทองนี่ยังไม่ได้ปล่อยมาเพราะว่า จังหวะที่ว่าเมื่อ2วันก่อนที่เห็นนะครับ เอ้ยคืนก่อน2คืนก่อนเนาะ เขาเหมือนไปที่บอกว่าไปค่อมโจลี่นะฮะเราก็เลยไม่แน่ใจอ้าวตกลงทำหมันหรือยังเนี่ยทำไมไปค่อมสาวเจ้าเขาเฉยเลย นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงอาทิตย์นี้เนาะคงได้มีโอกาสเช็คเขานะครับ ว่าตกลง ถูกเจียนไปหรือยังนะครับ กวักทอง กวักทอง โอเค แล้วก็สมาชิกใหม่ของบ้านเรานะครับ น้องมารวย แมวของคุณออนนะครับ น้องมารวย เอาดุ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 นี่ ภูผามาดุดุดุ ค่ะ ก็ให้ปรับตัวเข้ากับพี่ๆเพื่อนๆที่นี่เนาะ ครับ น้องมารวยนะครับ แมวในอุปการะของคุณออนนะครับ กับ พี่ตาดำนะครับ แอวแอวพยายามปรับตัวนะครับ ก็3วันแรกนะครับ ให้เขาอยู่ในกรงก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ได้ให้เขาเดินเพื่ออยากให้เขาชินกับกรงเนาะ เพื่อต่อไปให้รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นกรงเขาเวลามีอะไรเขาจะได้เข้ากรง อย่างแมวกลุ่มนี้ฮะเวลาส่วนใหญ่ผมต้อนไม่นับตัวนี้นะฮะยังแมวเด็กครับ แต่ตัวอื่นในเวลาผมเดินเริ่มแบบให้เข้ากรงเนี่ยเขาก็จะวิ่งเข้ากรงของเขาเอง เอาแม่ติมเธออาศัยช่วงชุลมุนไปกินข้าวเขาเฉยเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เธอถูกคุมน้ำหนักอยู่ <laughs> sorry นะ <laughs> แม่ติ๋มนี่พอดีถูกคุมน้ำหนักอยู่นะครับ แล้วก็ต้องกินอาหารที่เป็นสำหรับแมวคุมน้ำหนักด้วยนะครับ ก็เลย อดทานอ่ะเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวไปเก็บอาหารก่อน ให้เบลล่าทานให้เสร็จเบลล่ารีบทานให้เสร็จ เมื่อกี้นี้รีบทานจัดฮะทาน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 แล้วก็อ้วกออกมาเป็นเม็ดเลยฮะ รีบรีบกินเกิน ไม่ได้เดี๋ยวให้เขาทานใหม่สักแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคทักทายวันศุกร์นะครับ ค่ำๆ ทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างด้านล่าง description เนาะแมวที่นี่ทุกตัวเป็นแมว รอบ้านนะครับ เป็นแมวรอบ้านที่รอการอุปการะอยู่นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ